อัปเดต Grow a Garden Event Blood Moon ร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่ 10 บาท บริการกด game pass map ดังๆ แค่พิมพ์ชื่อ ID Roblox หรือถ้าอยากอัพเวลไวๆหาไอเทม map บล็อกฟุต และ map Fish พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ปลอดภัยส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย
เฮ้ยทำไมไม่หายโว้นี่ไง เฮ้ยได้เลยเหรอ อันนี้คือได้เลยเหรอ เฮ้ยมี cutscene ด้วย ใช่ยังเจ๋งอ่ะ เฮ้ย นกฮูกหลับ เฮ้ย มันกระแทก แล้วยังไง แล้วก็บิน ว้าว กลายเป็นนกฮูกแดงว่ะ เฮ้ยไอ้นี่หนีไอ้นี่หนี นี่ไปไหน อุ้ยปล่อยลำแสงได้ด้วยเหรอ อะไรวะ เฮ้ย เชี่ยมันโหดจังวะ เฮ้ยมันทำไก่ต๊อกพี่มาเนาะ อ๋อมันทำไก่ต๊อกพี่
อีเวนต์ Blood Moon
สถานะ Blood Moon นะครับผมทุกๆ1ชั่วโมงจะเกิด full moon และ1ชั่วโมงนั้นนะครับผมจะมีโอกาส 33% ที่จะเกิดเป็น Blood Moon นะมันไม่ได้เกิด3ชั่วโมงครั้งหนึ่งนะครับผมมันมีโอกาส 33% ที่จะเกิด Blood Moon นะใน1ชั่วโมงนั้นนะครับผม อ้าวมาแล้ว Blood Moon Shop มาแล้ว ดูดิโอ้10 ล้าน กูซื้อเลย Blood Moon โอ้มีขั้วโลก เชี่ย ได้กล่องอันนี้มา
ความสามารถของสัตว์ Blood Moon
ไหนๆเอาไปใส่ดิช่วยให้ไข่ฟักเร็วขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนให้เป็น zombie fruit เหรอเปลี่ยนให้ผลไม้กลายเป็น zombie fruit เหรอ
ความสามารถของเม่นแดงเนี่ยผม จะเพิ่มขนาดของผลไม้ที่มีหนามนะผม 2.02 เท่านั่นเอง อย่างเช่นทุเรียนนั่นเองนะ และเพิ่มโอกาสกลายพันธุ์ให้ 1.16 เท่านะครับผม ให้กับผลไม้ที่มีหนามเช่นกันนะครับผม
What the heck ไหน ปล่อยนกฮูกไป โอ้ยนกฮูกเหมือนเดิมนกฮูกเหมือนเดิมนะเพิ่มอันนี้เฉยเพิ่ม EXP ให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับผมเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม อ๋อถั่ว อุ้ย ระดับใหม่ว่ะ Prismatic นะครับผมของใหม่มีแค่ตัวนกฮูกนะครับเอาไก่ซอมบี้มาจากไหนครับไก่ซอมบี้มันแจกตอนอัปเดตนะครับถ้าคนไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟตอนอัปเดตจะไม่ได้ไก่ซอมบี้นะครับต้องอยู่ในเซิร์ฟตอนที่อัปเดตนะครับมันถึงจะได้ไก่ซอมบี้นะครับถ้าไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟก็คือหมดสิทธิ์นะครับเข้ามาทีหลังก็ไม่ได้แล้วครับ
สถานะใหม่ที่เพิ่มเข้ามา
สถานะ Celestial เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้สถานะ Celestial เห็นไหมเดี๋ยวพี่ให้ดูไหนวะ Celestial นี่เห็นไหม นี่สถานะ Celestial มันจะออกสีม่วงๆแล้วมีรูปดาวอ่ะมันจะออกม่วงๆแล้วก็มีรูปดาวดำๆมันจะวิ่ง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 อ่ะอันนี้จะคูณ120 พี่จะเอาลองเอาไปขายดูนะว่าไอ้ติดมะม่วงติด Celestial เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะคูณ120เท่าบวกกับ wet ด้วยมันเปียกนะครับผมอันนี้ขายเลย อู้ได้เป็นล้านเลยเหรอถ้ามะม่วงธรรมดาล่ะถ้ามะม่วงติดธรรมดาปกติมันจะได้ประมาณเท่าไหร่วะ 14,000 15,000นะมะม่วงอ่ะ ขาย ได้เท่าไหร่ได้ M หนึ่งเหรอนี่ไงสถานะบัตรไลท์นะครับผมบัตรไลท์นี่มันจะคูณ4เท่านะครับผมแต่ว่าทางที่ดีไม่ต้องขายหรอกพี่ว่าเอาไปแลกกิจกรรมดีกว่าถามดูดิเท่าไหร่โอ้ M เดียวอ่ะไหนทดสอบแลกลูกฮูกดิ เฮ้ยได้11แต้มนะเมื่อกี้อีกทีดิ เอาต้นไผ่ต้นนี้ติดบัตรไลท์แล้วก็ติด Celestial ด้วยว่ะลองใส่ดูนะจะได้กี่แต้ม ได้6แต้มลูน่านะครับผมอ่ะโอเคสรุปแล้วคือเอามาแลกตรงนี้เหมือนเดิมนะเอามาแลกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับก็จะได้พวกนี้มาก็มีสิทธิ์ได้เจ้าแลคคูนนะพี่ว่ามีโอกาสได้แลคคูนเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสถานะ Blood Moon อ่ะมันได้แต้มเยอะนะครับ มัน add สถานะดิสโก้มาอีกแล้วอ่ะ Blood Moon แล้วก็สายฟ้า เต้นอีกแล้ว ไอ้ห่ามึงเต้นทั้งวันบ่นี่ เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว วู้ฮู้ มันเสกอีกแล้ว เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี่10 ล้านนะกล่องอันนี้10 ล้านนะผมเอาลองวางนี่ลองวางดิอ๋อ มันจะเป็นของแต่งสวนนะครับ เนี่ย7 ชั่วโมงเลยเหรอ
ผลใหม่ที่เข้ามา
โอ้อันนี้กูซื้อเลยดีไหมเนี่ยนะต้นใหม่เนี่ย700นี่ ปั๊บ มาเดี๋ยวเราจะมาลองปลูกไอ้ต้นถั่วนี้ดูนะครับผม ว่ามันจะตึงขนาดไหน เอาวางตรงนี้เลย วาง วาง advance แล้วก็ master sprinkler กูมี2อัน master sprinkler กูไปแล้ว หยอดน้ำแม็กกี้ก่อนอยู่ไหนวะ หยอด น้ำแม็กกี้หยอดน้ำแม็กกี้หยอดน้ำแม็กกี้มาแล้ว มาแล้ว วู้ฮู้อันนี้คือต้นใหญ่เหรออันนี้คือต้นใหญ่หรือเปล่าอันนี้คือต้นใหญ่แล้วเหรอ เอาโตแล้วดูหน่อยซิผลมันเป็นยังไงโอ้นี่ไงถั่วมาแล้วถั่วละเตาได้แล้วนี่ไงถั่วลันเตาลองเอาไปขายดูดิเท่าไหร่วะเดี๋ยวลองเช็คราคาดิ เท่าไหร่ 18,000 18,000ก็ถือว่าแพงอยู่นะเอ้านี่ไงบัตรบานาน่า3 อันนะครับผม นี่ ในร้านนกฮุกแดงครับ พี่ก็ว่าอยู่พี่ซื้ออยู่เดี๋ยวพี่ขอปลูกไว้ตรงนี้นะ1 2ปลูกไว้ เอาแล้วก็ basic sprinkler ใส่แล้วก็ advance ยัดใส่เพิ่ม โอเคโอเคโอเคกูลดน้ำเลยทีนี้มาแล้วมาแล้ว ทำไมต้นกล้วยมันเป็นอย่างนี้วะ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย bud banana มันโตแค่นี้เหรอเอานี่ไงออกผลแล้ว ออกผลแล้วออกผลแล้ว Blood Moon Banana นะครับผม อ่ะ80,000ก็ถือว่าดีใช้ได้ มันได้แต้มเยอะขึ้นนะครับ อุ้ย ต้นถั่วขาย ต้นถั่วขาย10 ล้าน กูไม่น่าใช้ Robux ซื้อเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยกูเสียหัวให้บักดูบิ๊กอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ปลูกอีกอันหนึ่งดิ ต้นถั่ว basic ใส่เต็ม ใส่เต็มสูบ มันต้องต้นใหญ่ละ รดน้ำพรวนดิน เหยาะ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 ซอสแม็กกี้เหยาะซอสแม็กกี้เข้าไป อีกแค่ต้นเท่าเดิมว่ะ Blood Moon Banana แล้วก็อันนี้ Moon Melon นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปลองปลูกดู ปลูกใกล้ๆกับต้นนี้เลย อ่ะโอเค ใส่ basic ให้อ่ะ advance อีกอันนึง แล้วก็ water เหยาะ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 เข้าไป Moon Melon อันนี้คือ Moon Melon ได้จาก shop ของ Blood Moon ลองดูที่เท่าไหร่ อู้20,000 24,000
ไอเทมใหม่เสาล่อเซเลสเทียล
เสาอันนี้มันสามารถล่อสถานะ Celestial ได้นะผม อย่าลืมไปปักนะเนี่ยอย่าลืมไปปักกันนะผมสถานะ Celestial นะผมเนี่ยเสารูปดาวเนี่ยเห็นไหมเอาไปปักเอาไปปักเห็นไหมพืชของเราผลไม้ของเราก็จะติดสถานะ Celestial นะผม ซึ่งสถานะ Celestial เนี่ย
มันจะคูณ 120 เท่านะครับผม
อันนี้คือ Blood Moon Melon เหรอเป็นไงติดสถานะ Celestial ไอ้น้อง อย่างเติง และนี่ก็คือ Moon Banana นะผมกล้วย
และเขายังเพิ่มไข่เข้ามาใหม่นะผมเป็นระดับ mythical ด้วยนะครับผม ในนั้นก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ 5 ตัวนะครับผม ยังไม่เปิดเผยข้อมูลนะตัวนี้เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมเดี๋ยวพี่จะอัปเดตเพิ่มให้นะครับผม
ก็มีประมาณเท่านี้นะผมในส่วนของอัปเดต Blood Moon นะครับผม ถ้าข้อมูลไหนไม่ถูก หรือว่าคลาดเคลื่อนไปก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้